วัสดีค่ะ
สี่ขาก่อน
พบกับช่องเด็กชายบุญรอด family นะคะ เรามาดูนะคะ ว่าน้องบุญรอดจะไปไหน จะทำอะไรเอ่ย จะไปหนีเที่ยวที่ไหนคะพี่รอด
อะไร
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อยู่ไหนไม่อยู่กับที่ฮึบฮึบเอาฮึบเอา
อย่าพึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกชายของคุณแม่นะคะกำลังจะหนีเที่ยวแล้วนะคะ
ลองไปดูน้องกัน ป้อนหน้าตัวเสียคน สองสองสอง
ขึ้นได้ไหมลูก ขึ้นได้ไหม
ขึ้นไม่ได้เลยเปลี่ยนภาษาเล็กนะ อ่ะ
เอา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 
ดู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 
พ่อควานก็มีความพยายามมากๆเลยนะคะ
ขึ้น
ตอนนี้พี่ควานมีมีความพยายามที่จะพาน้องไปเที่ยวหรือเปล่าเนี่ย น้องขึ้นได้ไหมคะ ขึ้นได้ไหมเอ่ย
เออเอาขึ้นเอา
อ่ะโห ดูดูดู
จะไปให้ได้
จะไปให้ได้เลยนะ น้องบุญรอดจ๋า
กันอ่าสี่ขาแล้วครบสี่ขาแล้วครับ
แม่ก็จะห่วงแล้วนะคะ
ว้า
เล่นแรงไปแล้วคุณแม่เป็นห่วงแล้วนะคะ
ขึ้นขึ้นสี่ขาแล้วครบสี่ขาแล้ว ตัวสูง อ้วอ้ว
ทำดีๆ ทำดีๆ
ไอ้เซ็ง
เดี๋ยวจะเจ็บหรือเปล่าน้องบุญรอดเล่นดีๆ
หือเอาบ่มัน
สรุปว่าจะไปหรือไม่ไปเอ่ย เอ้ายังจะไปอยู่อีกเหรอ เอานะ ไปขึ้นให้ได้นะ ขึ้นให้เป็นนะคะ อ้าว มี มี มีดึงเชือกแล้วก็ยืนด้วยนะ พี่ควานจะสู้แรงไหวไหมเอ่ย
อ่ะเสมอกัน
แล้วก็มาดูอาการของคุณแม่ไม้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เวลาลูกเล่นอันตรายก็จะไม่ละสายตาไปไหนเลย โอ๊ย
ไข่แตก
จะไม่ละสายตาไปไหนเลยนะคะ จะเฝ้ามองดูตลอดนะคะ ว่าน้องเล่นแรงหรือเปล่าเล่นอันตรายหรือเปล่านะคะ
พอแล้ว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  ไอ้เยอะแล้วไอ้
ตอนนี้เดี๋ยวจะเตลิดแล้วนะคะ
ไอ้เสียแล้ว เออเออออกออกแล้วตะลุยแล้วขึ้นสี่ขาแล้ว
จะไปเที่ยวนะคะ จะไปเที่ยวให้ได้เลยขึ้นครบสี่ขาแล้ว
โอ้สี่ขาแล้วโอ้ยสี่ขาแล้วสี่ขาแล้วเอาสี่ขาแล้วเอาสี่ขาแล้ว
เอาไปเลย ไปไหม ไปไหม ดูคุณแม่นะคะคุณแม่ไม่ไหวแล้ว
สี่ขาแล้วอะไรลง โอเค
แม่บอกให้ลงมาได้แล้ว แม่เป็นห่วง นี่นะคะ ดูอาการ
แม่เรียกกลับแล้วบาย
แม่เรียกแล้ว อดแล้วพี่รอดจ๋า
โอ้โกนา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 โอ
อยาก้จะหนีเที่ยวนะคะ
พี่ พี่เอาพอจีเด้อพี่พอจีเด้อนะเด้อจริงๆนะโกนะ
อยากไปแต่แม่ไม่ให้ไป ก็อาการของแม่ไม้ก็จะเป็นห่วงนะคะ คอยเรียก คอยเรียกน้อง
เดี๋ยวพาขึ้นสลิง
กลับคืนตลอดเลยนะคะ ก็เล่นกันน้องบุญรอดยังไม่มีเหงื่อตกนะคะ แต่พี่ควานคือไม่ไหวแล้วนะคะ สู้แรงน้องไม่ไหวจริงๆนะคะ
ใช่ครับ ก็ พยายามจะขึ้นหลายรอบแล้วครับนี่ครับ
ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเย็นนะคะ
แต่ว่า ถ้า
จุดควันไล่แมลงนะคะ ให้กับน้องบุญรอดนะคะ
น้องไปล็อกแล้วเนาะ
เวลาน้องรู้สึกอันตรายก็เหมือนที่เคยลงคลิปนะคะแม่ก็จะร้องเรียก
คาดว่า หลายๆเที่ยวเราคือ ไม่กล้าที่จะปล่อยโซ่นะครับ
น้องนะคะ แล้วก็น้องจะรู้ได้โดยอัตโนมัติเลยว่าคุณแม่เรียกแล้วนะคะจะ
กลัวว่า เวลาลงชนแล้วจะไม่กลับไปหาแม่นะครับกลัวจะ
ไม่ให้เล่นไม่ให้ไปไหนไกลๆตานะคะ ก็ยังมีความเป็นห่วงลูกมาก แล้วก็จะในช่วงเวลาปีกว่าๆนะคะ ปีครึ่งเนาะ
ไหนดูแค้วหน่อยที่ดูแค้วหน่อยขอดูแค้วหน่อย
ก็อาจจะทำให้ ไม่ได้เป็นห่วงมากมายแล้วนะคะ
ขอดูแค้วก่อน
แต่ตอนนี้ยัง
ทุกคน แค้วขอดูแค้วก่อน
ยังรู้สึกรักมากๆนะคะโอ้โห
แค้วก่อน
โอ้โห
แม่ดูแค้วก่อน ขอดูแค้วก่อน
พี่ควานก็ถ่ายอีกหนึ่งเครื่องนะคะ
ขอดูแค้วก่อน โอ้ขอขอขอดูแค้วก่อน
เป็นยังไง เป็นยังไง อันนี้ก็มีอาการนะคะ มีอาการเลย
ไหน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 ขอดูแค้วก่อน ขอดูแค้วก่อน ขอดูแค้วก่อน ขอดูแค้วก่อนนะครับ ขอดูแค้วก่อน ไหนขอดูแค้วก่อน ขอดูช่องปากหน่อยโอ้ยมีแค้วด้วย เฮ้ยแค้วอะไรชิ้นด้วยไหน
โอเค คุณแม่ก็รู้สึกแบบ
ขอดูแค้วก่อน
ไม่ไหวแล้วนะคะ เรียกลูกกลับแล้วนะคะ
ขอดูแค้วก่อนนี้ฟันผุเปล่า ไหนขอพ่อขอดูแค้วก่อน
โอ้โห ดูหน้าตรงนี้เต็มจอเลยนะลูกนะ
ไหนดูแค้วก่อน ใครเห็นแค้วหนูบ้าง ย้อนสอนย้อนย้อนแสงครับก็เลยมองไม่เห็นแค้ว ของน้องนะครับ หืม
ก็ยังจะเล่นซุกซนต่อเนื่องอ่ะคุณแม่ร้องตลอดเลย
แม่เรียกกลับ
แม่เรียกกลับคืนตลอดเลยนะ รู้สึกว่าสิ่งใดไม่ปลอดภัยแม่มายจะเซฟน้องบุญรอดตลอดนะคะ แล้วก็ ด้วยความรักความเป็นห่วงนะคะ จะดูแลลูกเป็นอย่างดีเลยนะคะ โอ้ยจะขึ้นไปทำไม แม่แบบแม่แบบไม่ไหวแล้ว
ได้ได้ได้ อ่าอีกสองเดือนเจอกัน
โอ้ยพ่อควานอย่าขึ้นหนู
อีกสองเดือนเจอกันครับปุ๊
ก็จะหนึ่งปีแล้วนะคะ วันที่สองกรกฎาคมนี้น้องบุญรอดจะหนึ่งปีแล้วนะคะ ตัวก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นไป เริ่มจะโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ
อีกสองเดือนก็จะเริ่มฝึกทีละนิดทีละหน่อยนะครับเริ่มพาเข้าโรงเรียนแล้ว
ก็หนึ่งปีน้องก็จะเข้าโรงเรียนแล้วนะคะก็จะอยู่กับพี่ควานเนี่ยแหละค่ะ
แต่เราก็จะเปลี่ยนท่าอีกทีนึงครับ ก็คือให้กินกับคนให้มากที่สุดนะครับ
ไม่ไม่ได้แยกออก
ตรงที่ไม่หนีคนนะครับ
ไปไหนนะคะก็จะอยู่ด้วยกันที่นี่ให้พี่ควานนะคะ
ยังไม่ได้ขี่ปอกขาคู่ยังไม่ได้ใช้ตะขอนะครับแต่ก็เริ่มจะ
พาเข้าโรงเรียนนะคะ เองเนาะ จะได้ไม่ไกลหูไกลตาจากคุณแม่ด้วยนะคะ
ใช้เป็นอาหารในการ
แล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวเป็น family กับคุณพ่อด้วยค่ะ
ฝึกคู่กับแม่นะครับ
มาแล้วค่ะ มาแล้ว ก็ดูเนื้อหนังมังสานะคะ เริ่ม เอ่อ อ้วนตุ๊บเลยจากอานิสงส์ที่คุณแม่ร่วมกันป้อนอาหารน้องนะคะ ในช่วงที่น้องไลฟ์สดนะคะ
โอ้ย
ดู
พอแหลม
นี่นะคะเป็นการยืดตัวที่มาเอาสับปะรดนะคะ
เออ แหลม
ของคุณพ่อนะคะ มีโอกาสได้เห็นพอดี ตัวใหญ่ตัวยาวอย่างนี้ เวลายืดออกมานี่ได้ไกลนะคะ ก็คือปลายงวงของเขาเลยนะคะ ก็จากระยะต้นสับปะรดนะคะ แล้วก็ยืดมาจากตรงนู้นเลยนะคะ แล้วก็ยังไงวันนี้ฝาก เอ่อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับน้องบุญรอดด้วยนะคะ
อืม
เอาเตะบอลต่ออีก
ว้ายเตลิดว้ายหน้าไม่อาย
แล้วก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ
ว้ายอายจังเลย
น้องก็ มีความแข็งแรงนะคะ มีความสดใสขึ้นเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ฝาก
อายหน้าไม่อายเตะบอลได้
เอ่อเข้าไปรับชมไลฟ์สดน้องด้วยนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ วันนี้น้องบุญรอดก็ต้องกราบสวัสดีแล้วก็
มามา อ่าซ้ายขวาแล้วครับมีคนเล่นซ้ายขวาด้วยแล้ว
กราบลาคุณแม่ไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะนำคลิปความน่ารักน่ารักความสดใสนะคะ ของน้องบุญรอดมาให้คุณแม่ได้รับชมกันอยู่เสมอๆนะคะ ตอนนี้ดูซิจะเก็บบอลได้ไหมนะคะ ส่งท้ายคลิปนี้ด้วยภาพที่น้องบุญรอดเก็บบอลนะคะ อ่าคาบขึ้นมาได้ด้วยนะ ก็ยังไงวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
อ่าอยู่คนละฝั่ง